ก็ต้องขอกราบเรียนเชิญบรรดาญาติโยมและตลอดจนท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน ในการที่เราจะได้มาร่วมด้วยช่วยกันน้อมนำอนุโมทนาในสำหรับวันพระนี้ ที่จะต้องมีการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบรมโกษานุวงศ์ต่อประเทศชาติต่อพระศาสนาของเราโดยเฉพาะอาชีพของเรานั้นยิ่งใกล้เคียงเข้าไปใหญ่นะครับก็คือการทำบาตรพระนั่นเอง ถ้าพระไม่มีบาตรหรือบาตรไม่มีพระ นะครับอาชีพเราก็คงจะอยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันฉะนั้น อาชีพเรานั้นก็เคียงคู่กับพระศาสนาและจริยวัตรขนบธรรมเนียมประเพณีธรรมเนียม และวิถีชีวิตของเรานั้นเดินคู่กันมาโดยตลอดตั้งแต่ในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ เป็นเวลาหลายร้อยปีนะครับขอให้พวกเราจงมีความภาคภูมิใจนะครับกับสิ่งที่เราเกิดมาอยู่ในชุมชนเล็กๆนะของเราคือชุมชนบ้านบาตร แม้ว่าเราค่อนข้างจะยากจน แต่พระศาสนาของเรานั้นไม่เคยอยู่ห่างเรานะครับและเราก็ไม่เคยอยู่ห่างพระศาสนา
ที่ชุมชนบ้านบาตรเนี่ยนะ พอเทศกาลหน้าพรรษา เขาจะมีศาลาอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางชุมชน ศาลาตรงนั้นเนี่ยจะเป็นศาลาที่พระไปเทศ ทุกวันพระในช่วง เข้าพรรษาสามเดือนแล้วก็จะมีประชาชนในชุมชนบ้านบาตรนี่มามาฟังเทศที่นั่นฮะคันลองอันนี้ถือมายาวนานนะ คือความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับชุมชนเนี่ย ยังมีสูง ไม่ว่าที่ไม่ว่าที่ใดก็ตาม พระพุทธศาสนาที่ยังเข้มแข็ง และมั่นคงอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเพราะสายสัมพันธ์ที่ ที่เชื่อมโยงระหว่างวัดกับชุมชน
ชีวิตคนชาวบ้านบาตรเนี่ยจะคู่กับศาสนามาโดยตลอดก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนท่านสมเด็จสังอาสังสังฆราชอยู่ยานโนไทยอ่ะที่เป็นสมเด็จสังฆราชองค์แรกของวัดสะเกศเนี่ย ท่านก็ยังรักชาวบ้านบาตรเพราะอะไรเพราะ บ้านบาตรคือมีบาตร วัดก็มีพระพระกับบาตรนี่ต้องอยู่คู่กันฉะนั้น คนเราอยู่ยังไงก็ต้องเอาศาสนาของเราเนี่ยมาไปพึ่งเพิ่งบอกว่าคนบ้านบาตรเนี่ย จะเป็นคนพุทธร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไปดูได้เลย คริสต์ไม่มีทุกคน พุทธทั้งนั้น เพราะเราทำบาตร บาตรเราทำบาตรให้พระใช้